จากนครพนมก็มาถึง 9 ถึง 8 เนาะเจเนาะ
แต่ว่ามื้อเช้าเจ๊ก็เว้าทะแม่งทะแม่งอยู่ว่าถ้าบ่มัก 9 แม่นบ่บ่าวเฒ่า โอ้ ถ้ามัก 9 ให้บ่มักที่เจ๊จับ เพิ่นจับมาให้นครพนมแม่นบ่ มื้อเช้าเจ๊เว้า ก็มักเก้าอื่นบวกเอา เจ๊ก็ว่าจังซี่อยู่ แต่ว่าก็เข้าเทิง 8
8 ไปอยู่หลักร้อยท่านผู้ชม
แม่น โอ้ย เสียดาย
เจเพิ่นกะลอตเตอรี่เหลือมื้อเช้าใส่เลยเจ 54
ค่ะ
ลอตเตอรี่เหลือมื้อเช้านี่ บ่าวเฒ่าเอาละกับไอ้นั่นเอาแล้วเหลือ เจแล้วว่าเอ้า เจเอาไว้
เจ๊ได้เอาไว้ซื้อดอก ปกติอันบ่าวเฒ่าก็เหมาให้เบิด
อ่ะ เจจับให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งหน่อย
ค่ะ ใบเดียว
เจได้ใบเดียว 54 ใส่เจ
ค่ะ
ได้ 54
ค่ะ
ลอตเตอรี่
สาธุบุญยังว่า
โอ้ นะครับท่านผู้ชม 50 ให้บ่าวเฒ่ากะบ่ เออ
เสียดายเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
เก้าอยู่ โอ้ เป็น 94 ฝันว่าผู้เฒ่าสามคน 93 กะบ่
เนาะ โอ้ย
911 ก็ไปอยู่ข้างหน้า
แม่น
เนาะ 1 ก็ไปอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม
ปากก็บ่ออก
เออ
ค่ะ
เอานะครับ ก็ดีใจกับผู้ถูกรางวัลเนาะเจเนาะ
ค่ะ ดีใจนำค่ะ
ผู้บ่ถูกรางวัลก็สู้กันต่อท่านผู้ชม
ค่ะ
บ่มีแรงเลยงวดนี้บ่าวเฒ่าก็ได้
บ่มีแรงเลยมื้อนี้
เออ บ่มีแฮงเลยนะครับท่านผู้ชม จังไปเบิ่งนำกัน จะพาไปเบิ่งนำกันว่ามีสำนักใดแน่
ค่ะ
นะครับ มีสำนักใดแน่ที่เพิ่นให้เข้า
แม่น
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เน้นอยู่ว่า สัญจรนี่มีเก้าเด้อ
ก็ยังว่ามีเก้า แต่ว่าเฮาจับคู่บ่ถืก มา แต่ว่าเก้า
เพิ่นก็เน้นอยู่เด้หลักเก้าเนาะ
เน้นเก้าเลย มื้อเช้าเพิ่นก็เน้นเก้ามา
8 ก็ไปหลักร้อย
เพิ่นก็ให้มาถืกอยู่เด้เนาะ แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
ท่านผู้ชม
ค่ะ เอาใหม่ บ่าวเฒ่าก็แอนอ่อนแรง เอาใหม่
เอานะครับ มีงวดเข้า งวดหลุดนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็ถือว่า หมดแฮงเลยท่านผู้ชม แทบสลบ เออ
ค่ะ
หมดแรง
หมดแรง
นะครับ โอ้ย ลุ้น เห็นเก้าแล้วนะ
เก้าหยังก็ได้
93
95 ก็ได้เนาะ
แม่น
เก้ามาอีหลีสัญจร
แต่ว่ามื้อเช้าเห็นตาวินเพิ่นจ่มอยู่เพิ่นว่า หึ ทุกทีนะมันต้องตัวนี้ว่าซั่น เพิ่นเว้าอยู่ผู้เดียวเพิ่น เจ๊ก็บ่ได้
เลขทะเบียนรถ
ฟังลาว ทะเบียนรถลาว
มาเอา
สามตัวครับ
ใส่แว่นรับโชคว่าซั่นเพิ่นว่า ได้โชคพอดี อ้าว ดีใจกับตาวิน
ครับ
ทะเบียนรถเพิ่นว่ารถเพิ่นงอแง
งอแง บ่ต้องมาใหม่ๆ บ่ ต้องออกให้แน่นอนเลย
ทะเบียนรถเพิ่นงอแง ท่านผู้ชม เอานะครับ ไปเบิ่งนำกัน บ่าวเฒ่าจะสรุปสำนักใดแน่นะครับท่านผู้ชม ที่เพิ่นให้ถูกนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันนะครับ
โอ้ใส่แว่นรับโชคจริงๆ
ดีใจ
แล้ว
กับผู้ถูกรางวัลนะครับผม
โอ้ย ยิ้มเลย
พอแล้ว เพราะว่า
บรรยากาศฮ้อนพี่น้องนะครับ
ออกแน่นอน
แดด
ออกอีหลีเนาะ
บรรยากาศแดด
ออกทุกที
เอานะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับผม พ่อเมืองลาวนะครับ ไปหาพ่อเพิ่นตั้งแต่ต่องวดนะครับผม แล้วก็ไปหาพ่อเพิ่นอีกรอบหนึ่ง เพิ่นฝันว่าเห็นพ่อเพิ่นแบกต้นกล้วย
ค่ะ
นะครับ เพิ่นตีให้ 490 นะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้ 90 49 40 49 มา 94 โค้งสุดท้ายพ่อเพิ่นไปเน้น 560 เนาะ
จ้ะ
มาแต่เลขความฝันพ่อเพิ่นที่แรก ท่านผู้ชม ที่แรกเพิ่นฝันคนนะครับ นั่งรถมาหาเพิ่นอยู่บ้านเต็มนะครับ ที่เพิ่นให้ที่แรกแล้วก็อันนี้ความฝันที่ไปหาเพิ่นรอบสองท่านผู้ชม 490 49 มา 94 ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่ครับ พ่อเมืองลาว ปู่ทุ่งฝนนะครับ ถือว่าแม่นละเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปู่ให้วิ่ง 4 กับ 8 มาทั้ง 4 ทั้ง 8 8 มาหลักร้อยนะครับ 4
อุ้ย 45 กับเขาเด้ บ่าวเฒ่า
โอ้ 45 กับเขา
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ปู่ทุ่งฝน
ค่ะ
นะครับ 45 54 49 94
8 ก็มาหลักร้อย
8 ก็มาหลักร้อย
โอ้
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้ นะครับ ปู่ทุ่งฝนนะครับ เขาบนเขาล่างท่านผู้ชมนะครับ 45 54
บอกไว้อยู่ ให้กลับด้วยนะ
ให้กลับด้วยนะครับ ค่ะ แต่ว่าปู่เน้นเลยนี่ 49 94 โอ้ ท่านผู้ชม ปู่ทุ่งฝนนะครับ
แม่นแล้วค่ะ
นี่ครับ บนล่างนะครับผม พ่ออยากดัง ล็อกล่าง สูตรล็อกล่างไปบนท่านผู้ชม 49 พ่อเพิ่นเน้นเลย 49 เน้นคู่เดียว 49
ตัวกลับพร้อมที่ 94
94 ก็ตรงๆ นี่เพิ่นว่าเน้น 49 ตัวรองคือ 94
ค่ะ
นะครับ 49 94 นะครับ พ่ออยากดังนะครับผม เอา พี่กรองท่านผู้ชม สูตรพี่กรองนะครับผม 49 ให้ล่างท่านผู้ชม ตัวรองเพิ่น เพิ่นมีเด่นคือ 5 กับ 4 แต่ว่าเพิ่นจับ 5 เป็นตัวเด่นนะครับ 5 เพิ่นจับ 5 51 มา
ค่ะ
54 ท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเด่นล่าง 5 กับ 4
ค่ะ
ท่านผู้ชม เพิ่นเด่นล่าง 5 กับ 4 แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับใส่กันนะครับ ถ้าหลัก 4 เพิ่นจับใส่ 5 หลัก 10 1 กับ 9 หลักหน่วย เพิ่นจับ 51 59 41 49 49 94 ไปบน 5 หลัก 10 ก็ถือว่าแม่นล่างนะครับ สูตรของพี่กองก็ถือว่าแม่นท่านผู้ชม เสียดายนะครับ สูตรที่ไปเบิ่งนำเพิ่นนะ เพิ่นจะเด่น 5 กับ 4 นะครับ มานำกัน 5 หลัก 10 5 มาหลัก 10 49 ไปบน พระบวชใหม่หลัก 10 บนนี่แม่นอีหลีท่านผู้ชม
ค่ะ
เข้ามาสามงวดแล้วนะครับ 10 บน 9 นะครับ 93 บ่มี 94 โอ้ หลัก 10 บนนี่แม่นอีหลีท่านผู้ชม พระบวชใหม่นะครับ 90 93 95 ข้ามอีกแล้ว ข้าม 94 93 95 96 บ่มี
ข้าม 94
94 ท่านผู้ชม หลัก 10 9 ถือว่าแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ พระบวชใหม่นะครับ นี่ครับ เพิ่นเน้นเลย 10 บน 9 นะ ปู่ 72 นะครับ ปู่ให้เด่นนี่ครับ 914 โอ้ นะครับ แต่ว่าปู่จับคู่บ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าเด่นบนเด่น 4 บนกับล่างเด่น 4 กับ 1 นะครับ ชุดนี้ถ้าตัดเข้า 495 นี่
แม่นค่ะ
ท่านผู้ชม เข้าทั้ง 54 ทั้ง 49
ค่ะ โอ้ เนาะ
นะครับ ปู่เขียนให้ใบหนึ่ง บ่าวเฒ่าเขียนมา ปู่เขียนให้ตัวแดงๆ เลยดิครับ นำปู่นี่ปู่เขียนให้ตัวสีแดงเลยนะครับผม
ถ้าตัด
บ่าวเฒ่าเขียนไว้อยู่ครับอีกใบหนึ่งนี่ ปู่เขียนให้ตัวสีแดงสิครับ 459
ปู่ว่าเป็นตัวมักของปู่
เป็นตัวมัก
ค่ะ
นะครับ บ่ได้อยู่ในตาราง ปู่ว่าบ่ได้อยู่ในนี่นะครับ เป็นตัวมักคือ 459 นะครับ 459 นะครับ ตัดมาทั้ง 54 ทั้ง 49 94 ท่านผู้ชม ปู่ 72 นะครับ เซียนสองดาวนะครับผม เซียนสองดาววิ่งบน 8 กับ 9 นะครับ 8 มาหลักร้อย 9 มาหลักสิบ จับคู่บ่เข้า ถ้าเพิ่นจับใส่ 2 3 4 นี่เข้าเลยเด้ แต่ว่าเพิ่นว่าล่างนี่เฮ็ดติดล่างนะครับ 5 กับ 6 เลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าแม่นที่ล่าง
ค่ะ
ล่างมา 5 นะครับท่านผู้ชม
ถ้ามันจับ 54 อีกตัวหนึ่งเนาะ เพิ่นบ่จับ
เห็นปะ เพราะว่าเพิ่นว่าเด่น 2 3 4 เอาใส่ล่าง
แม่นค่ะ
เพิ่นบ่จับ 54 เพิ่นไปเน้นหลัก 6 62 63 64 ถ้าเน้นหลัก
ค่ะ
5 นี่ก็ 54 ท่านผู้ชม เซียนสองดาว ถือว่าแม่นนี่ครับ
ค่ะ
บนนี่ก็ถือว่าแม่น เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เพิ่นบ่ได้จับให้หมดสุดโตท่านผู้ชม เลขเน้นเพิ่นว่าเด่น 8 กับ 9 แต่ว่าชุด 8 กับ 9 นี่บนนะครับ ชุดล่างเพิ่น 6 กับ 5 เพิ่นว่าล่างติด 2 3 4 โอ้ แต่ว่า 54 เพิ่นบ่ได้จับให้ อาจารย์สิงห์ท่านผู้ชม นี่ครับ อาจารย์สิงห์เน้น 3 ตัวบน วิ่งบน 3 กับ 4 เด่นที่ 4 เลขวิ่งถือว่าแม่นนะครับผม เพิ่นจับ 3 ตัวให้ 941 ท่านผู้ชม 941 ถ้าเฮาตัดนี่ก็จะได้ 94 แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัดให้นะ เพราะว่าเพิ่นจับหลัก 4 ตัวเด่นท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเน้น 3 ตัวคือ 941 ถ้าตัดก็จะได้ 94 นะครับผม เซียนดินนะ วิ่งบน 0 กับ 4 มาแต่ 4 นะครับท่านผู้ชม เลขติดล่าง เลขติดล่าง 2 3 4 ก็มา 4 อยู่ แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นบ่เข้า เซียนดินก็ถือว่าแม่น ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวเพิ่นเน้นให้ 940 641 902
โอ้ย พี่ 540
540 ถ้าชุด 3 ตัวเพิ่นนี่ไปอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม 94 ถ้าตัวเน้นเพิ่นนี่เฮาตัดเอาก็ได้ 49 94 อยู่ครับนี่
ได้ฮอด
นะครับ เซียนดินนี่นะครับท่านผู้ชม หลัก 10 เพิ่นแม่นเด้อนี่ครับ เพิ่นให้ 4 โอ้ หลัก 4 มาหลักหน่วยเนาะ
จ้ะ
4 มาหลักหน่วย 4 ไปหลักหน่วยท่านผู้ชม เพิ่นใส่ 9 ไว้หลักร้อยนะครับ ก็เลยไปอยู่ข้างหน้า ปู่ 40 นะครับ ชุดนี้ครับผม 349 ปู่เน้นให้นี่ ถ้าตัดก็ได้ 49 94 อยู่ครับนี่
จ้ะ
ชุด 3 ตัว ชุดล่างนะครับ ถ้าชุดเต็มปู่นี่จะมี 54 อยู่ดิเนาะ
มี 54 อยู่
เพราะว่าชุดเต็มนี่ปู่ตัดมาให้ มีให้หลัก 2 กับหลัก 5 นะครับ ถ้า 5 เห็นว่าปู่จับ 59 ปู่บ่จับ 54 เนาะ
จ้ะ
2 มี 29 24 5 ปู่เพิ่นจับ 59 บ่จับ 54 ปู่จับ 53 ถ้าชุดเต็มน่าจะมี 54 ท่านผู้ชม
ปู่ว่าปู่คัดมาให้
ปู่คัดให้น้อยที่สุด
ค่ะ
นี่ครับ ชุด 3 ตัวบ่าวเฒ่าเขียนมาให้อยู่ครับ ปู่เน้นนี่เลย นะครับ 439 ถ้าตัดเอาก็จะได้เน้น ปู่เขียนให้หางเดียว 439 ถ้าตัดก็ 49 94 เนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็ตัวรองหลัก 5 ถ้าจับเต็มชุดนี่ก็จะมี 54 นำ ปู่โนนสวรรค์ 10 หน่วย 089 9 มาหลัก 10 ท่านผู้ชม 96 95 91 บ่มี 94
ค่ะ
นะครับ วิ่ง 9 ปู่เน้นเลยวิ่ง 9 กับมา 9 แต่ว่า 10 หน่วยปู่ถือว่าแม่นนะครับ ปู่โนนสวรรค์ ท่านผู้ชมนะครับผม ดับตามสูตรนะครับ ดับเอาอยู่ท่านผู้ชม เลขเด่นเลขดังกะดับของปู่อยู่ 3079 นี่นะครับ ดับตามสูตรดับอยู่ปู่โนนสวรรค์นะครับ ปู่สายตัดเด่นบน 7 กับ 8 มาหลัก 8 ปู่อยู่เนาะ
8 มาหลัก
8 9 เนี่ย 8 ไปหลักร้อย
ค่ะ
ล่างนี่บ่เข้าท่านผู้ชมนะครับ ปู่สายตัดเลขเด่นถือว่าเดินดี พ่ออ้วน พ่ออ้วนเดินดีท่านผู้ชม
เลขวิ่งของพ่ออ้วนนี่
หลักร้อยก็แม่นเพราะว่าเพิ่นว่าเอา
ค่ะ
8 ใส่ หลักร้อย 8 หลักร้อยมา 8 นะครับ เพิ่นเน้นให้ 5 พรมา 53 ตัวเน้นนะครับ
54
เซียนเลขวิ่งท่านผู้ชมนะครับ 54 พรบ่ได้จับให้ ปู่ 38 นะครับ ปู่ว่าบนวิ่ง 6 กับ 8 ให้เน้นที่ 8 ปู่ว่า
ค่ะ
นะครับ 8 ไปหลักร้อยนะครับ อันนี้ก็เกือบ โอ้ นะครับ 980 ปู่เก้าใส่นะครับ จับคู่บ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ ล่างกับบ่เข้า มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครูบาวัดป่า โอ้ เน้นคักเนาะ
ค่ะ
90 09 ออก 94 ท่านผู้ชมเอานะครับ มีเข้ามีหลุด สูตรทำเงินนะครับ ปู่ให้วิ่ง 5 กับ 6 นะครับ 5 กับมาอยู่เนาะ
5 มาหลัก 10
ปู่พันตัด 5 ปู่ไปเน้นหลัก 6 จับหลัก 5 มี 50 51 52 นะครับผม มาแต่เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ หลักหน่วย ปู่ครูบาวัดโนนนะครับ มาแต่หลักหน่วย 0143 นะครับ ครูบาเน้น 4 อยู่ หลักหน่วยล่างนะครับ แต่ว่าหลัก 10 โอ้ หลัก 10 บ่มา มาแต่หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม เอาสู้กันต่อเนาะ
แม่นค่ะ โอ้ยเนาะ
เขาอ่อน ท่านผู้ชมเขาอ่อน
เขาอ่อน จะเป็น 93 ก็ได้ 95 ก็ได้เนาะ
บ่าวเฒ่าก็คิดอยู่ว่ามี บ่าวเฒ่าก็อยู่มี 9 ท่านผู้ชม ผู้เฒ่ามาสามคนพันเป็น 94
94 เนาะ โอ้
เออ คันเป็น 93 ก็จะโชคอยู่ท่านผู้ชม เอามีเข้ามีหลุดนะครับ หมดแฮงท่านผู้ชม ดีใจกับผู้ถูกรางวัลนะครับท่านผู้ชม มีเข้ามีหลุดนะครับ ผู้บ่ถูกก็สู้กันต่อเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ ปู่ทุ่งฝนก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นดิ ได้ทั้งบนทั้งล่างดิ
แล้วก็พ่อเมืองลาวก็แม่นของเพิ่นเนาะ
ค่ะ เอา เฮาจะไปตามกันต่อ
จังสู้กันต่อท่านผู้ชม บ่หมาน งวดนี้บ่าวเฒ่าบ่หมานท่านผู้ชมนะครับ มื้อแลงสงสัยจะได้จ้ำแจ่ว <laughs> นะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ